ยุคปัจจุบันเป็นยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal และเราได้ก้าวมาถึงยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง อันเนื่องมาจากโรคอุบัติใหม่ เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือการจัดการศึกษาย่อมได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะการจัดการศึกษาปฐมวัย ตลอดจนการเรียนรู้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เด็กมีโอกาสพัฒนาตนเอง ตามพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล และเต็มตามศักยภาพ การสร้างองค์ความรู้ อันเกิดการจัดสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ โดยยึดหลักว่า ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้พัฒนาตนเองได้ ซึ่งถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด การส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนในการแสวงหาความรู้และทักษะต่างๆ ให้ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ทดลองฝึกกระบวนการคิด แก้ปัญหา สืบค้น โดยผ่านการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ มุ่งเน้นให้เด็กได้เรียนรู้ตามความต้องการของตนเอง จากสิ่งแวดล้อมที่ได้เตรียมไว้ และได้ลงมือกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง อันเป็นการพัฒนาศักยภาพ การส่งเสริมพัฒนาการอย่างถูกต้อง ตั้งแต่ปฐมวัย มีผลทำให้เด็กประสบความสำเร็จในการเรียนวิชาต่างๆ ในอนาคต เมื่อเด็กได้เรียนรู้อย่างถูกต้องตามศักยภาพและความสามารถในบรรยากาศของห้องเรียนที่สนุกสนาน ผ่อนคลาย โดยมีการจัดเตรียมสถานการณ์ และสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับความสนใจของเด็กทำให้เด็กแสดงออกตามความสามารถได้ถ่ายทอดแนวความคิดและสื่อความหมายเพื่อบอกความต้องการของตนเอง ซึ่งจะทำให้เด็กรู้สึกว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งง่าย การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อย กลุ่มใหญ่ และจัดเพื่อมุ่งให้เด็กได้มีโอกาส ฟัง พูด สังเกต คิด แก้ปัญหา ใช้เหตุผล ฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน ครูจำเป็นต้องมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลไปสู่ตัวเด็ก สื่อการสอนเป็นตัวกลางที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ ทัศนคติ ค่านิยม ทักษะต่างๆ ไปสู่ผู้เรียน และ ยังเป็นสิ่งเร้าที่ช่วยกระตุ้นให้เด็กปฐมวัยแสดงพฤติกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการและประสบการณ์ในการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น การจัดสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กมีลักษณะและคุณสมบัติที่เหมาะสมจะเป็นการสร้างสถานการณ์ที่กระตุ้นให้เด็กทำกิจกรรมเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆทำให้เกิดประสบการณ์ต่างๆตามจุดมุ่งหมายของผู้สอน การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์การเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สร้างรากฐานคุณภาพชีวิต บูรณาการให้สอดคล้องกับบริบททางสังคม วัฒนธรรมท้องถิ่น โดยความร่วมมือของผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้เด็กเรียนรู้ด้วยการกระทำ การร่วมกิจกรรมด้วยการปฏิบัติทดลอง ฝึกกระบวนการคิด การแก้ปัญหาผ่านกิจกรรมหลักคือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง และเกมการศึกษา ซึ่งจะบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงในทุกกิจกรรม เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ตามศักยภาพ ภายใต้ทฤษฎีการเรียนรู้ และหลักจิตวิทยาที่ถูกต้อง และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร่างกายเจริญเติบโตตามวัย มีสุขภาพที่ดี กล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อใหญ่ที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดี มีความสุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตใจที่ดีงาม รักการออกกำลังกาย ช่วยเหลือตนเอง และสามารถใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมตามวัย มีความคิดจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถแสวงหาความรู้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้ที่ดีในยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal จึงได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างมีจุดหมาย ฝึกให้เด็กได้คิดแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล มีแนวทางในการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ทั้งในสภาวะปกติ หรือสภาวะแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ซึ่งทุกภาคส่วนต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาวะการดังกล่าว จึงได้ปรับรูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กตามมาตรการและแนวทางการดำเนินการของกระทรวงสาธารณสุข ส่งเสริมพัฒนาการและความพร้อมที่จะเรียนรู้ร่วมกันกับเด็กปฐมวัย การจัดการศึกษาปฐมวัยตามมาตรฐาน การวัดและประเมินผล เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของเด็กปฐมวัย รายบุคคลอย่างต่อเนื่อง พัฒนาให้เกิดคุณธรรม จริยธรรม สามารถแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ตามวัย สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงได้พัฒนานวัตกรรม กิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กปฐมวัย ในยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal OPEN Model O on 3 การใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่หลากหลาย On Demand เป็นการสอนโดยใช้คลิปวิดีโอ ออนไลน์ การสอนโดยใช้โปรแกรม Zoom Line ผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi On-site การสอนที่โรงเรียน P Plan การวางแผน การที่ครูผู้สอนจัดแผนประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาสู่ผู้เรียนให้เหมาะสมกับวัยอย่างมีคุณภาพ การสอนโดยใช้คลิปวิดีโอ จัดทำคลิปวิดีโอที่ส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 การสอนผ่านซูม เตรียมกิจกรรม สื่อ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สำหรับการสอนที่โรงเรียน จะมีการจัดห้องเรียนให้มีพื้นที่จัดมุมเล่น มุมประสบการณ์ ตามความเหมาะสม โดยยึดหลักการเรียนรู้ปฐมวัยตามแนวคิดไฮสโคป การจัดสภาพแวดล้อมนอกห้องเรียน ซึ่งจะรวมทั้งสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนาม การระวังรักษาความปลอดภัย การดูแลรักษาความสะอาด ซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก สื่อและแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยใช้สื่อการเรียนรู้ปฐมวัยตามแนวคิดไฮสโคป ซึ่งเป็นสื่อของจริง สื่อธรรมชาติ และสื่อที่ใกล้ตัวเด็ก E Enlighten การให้ความรู้ การให้ความรู้โดยผ่านคลิปการสอน คอมพิวเตอร์ ใบงาน และกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนานในการเรียน มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ช่วยพัฒนาทางด้าน ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญา อย่างครอบคลุมทุกด้าน และเต็มตามศักยภาพ Evaluation การประเมิน การวัดผล การวินิจฉัย การลงความเห็น การสรุปคุณค่าที่ได้จากการวัดผล อย่างมีกฎเกณฑ์ มีคุณธรรม สู่การประเมินพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ N Network การมีเครือข่าย การใช้เครือข่าย การติดต่อประสานงาน ด้านการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับผู้เรียน ตลอดจนการประเมินพัฒนาการผู้เรียน ระหว่างโรงเรียนกับบ้าน ระหว่าง ครูกับผู้ปกครอง ซึ่งเป็นการติดต่อเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับบ้าน ครูกับผู้บริหาร หรือครูกับครู ซึ่งเป็นเครือข่ายในโรงเรียน ตลอดจนใช้คอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรม Zoom Line การประเมิน การติดตามการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ด้วยวิธีการสังเกตโดยครู และจากผู้ปกครองผ่านไลน์ชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังปัญหาอุปสรรค ติดตามพัฒนาการของนักเรียน และปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประโยชน์และคุณค่าจากบทเรียนที่ได้รับจากการใช้นวัตกรรม การพัฒนากิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กปฐมวัย ในยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal Open Model ส่งผลต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นการพัฒนาความสามารถโดยองค์รวม ทำให้เด็กได้เรียนรู้จากความสนใจ เกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง เด็กมีทักษะพื้นฐาน สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน ส่งเสริมทักษะการคิด ทำให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออก ส่งเสริมการเรียนรู้แบบประชาธิปไตย ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ส่งเสริมการใช้ภาษาในการฟัง พูด และการถ่ายทอดเรื่องราว ส่งเสริมให้เด็กมีบทบาทและมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ฝึกการทำงานร่วมกัน มีลักษณะนิสัยที่ดีในการทำกิจกรรม มีมารยาทในการฟัง เป็นผู้ฟังและผู้พูดที่ดี จากเหตุผลดังกล่าว การออกแบบพัฒนานวัตกรรม กิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กปฐมวัย ในยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal Open Model ได้พัฒนาขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ผู้เรียนให้ครอบคลุมอย่างเต็มศักยภาพตามวัยของเด็กปฐมวัย เพื่อพัฒนาเด็กโดยองค์รวม ที่มุ่งพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญา พัฒนาความรู้ ความเข้าใจโลกที่อยู่รอบตัว และปลูกฝังคุณลักษณะการเป็นผู้แสวงหาความรู้เพื่อเชื่อมโยงสู่ทักษะชีวิต ผ่านกระบวนการจัดประสบการณ์ของครูที่มุ่งส่งเสริมความร่วมมือ มิตรภาพ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันเป็นผลมาจากการปฏิบัติกิจกรรม การแก้ปัญหาร่วมกัน และส่งผลให้เด็กอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมและประเทศชาติต่อไป